นะครับ นะกดเข้าที่รอยที่มันตัดกันตรงนี้เลย
ครับผม
วางนิ้วเข้าไปอย่างนี้นะทาบไปอย่างนี้เลยนะ
ครับ
กดเข้าไปเลยครับจะกดแบบซ้อนนิ้วหรือจะกดแบบเอาส้นมือตรงนี้ทับนิ้ว
ครับ
ก็ได้ ดู feel คนถูกกดนะครับ
เอ้ามันเจ็บด้วยเหรอ
ใช่
เจ็บค่ะ
สัญญาณหนึ่งสัญญาณหนึ่งกับสัญญาณสามจะ
อ๋อ
feel ดีมาก จุดที่สองแบกปลายเท้าออกนะครับค่อมนิ้วเข้ามา
ครับ พี่แมวเดี๋ยวผมส่งคลิปให้นะ
ค่ะ
แล้วก็น้องก็ส่งให้ไอ้เจเจ้าน้องทาร์ตเอาเรา
จุดที่สามไขว้มือเข้าไป นะไขว้มือเข้ามานี่
สาม
กดจุดสาม อันนี้เราใช้รักษาภาวะเข่าเสื่อมนะเข่าติดอ่ะ ที่น้ำในไขข้อมันน้อยอะครับ
ครับ
3.1 เราก็แค่เฉียงมือขึ้นมา ตามแนวเส้นอย่างนี้
ครับพี่
นะ 3.1
ครับ
3.2 ไปอย่างนี้เรากดจุดนะสัก 4-5 รอบก็ได้เขาเป็นเยอะก็กดให้มากหน่อยนะครับ วางนิ้วทาบไปตามแนวเส้นกดสมมุติว่าผมกดไปแล้ว5รอบแล้วผมเอาขาขึ้นมาอย่างนี้ คราวนี้เราจะโยกเพื่อขยับลูกสะบ้าหัวเข่า
ครับ
นะครับเรากดที่ เลข3 กดที่จุด3นะครับ2มือเลย
อ๋อ ครับผม
มือด้านหลังล็อกลงไปข้างล่างเลยอ้อมยาวไปเลย
ครับ
ผมขยับตัวเข้ามานิดนึง เราก็ ค่อยๆโยกขึ้นอย่าลืมว่าเขาเป็น เข่าเสื่อมลูกสะบ้ามันติด นะครับ เราต้องค่อยๆขยับดันลูกสะบ้า นี่เราไม่ได้ดันนะพอเวลาที่เราโยกแล้วเราเอาลงเนี่ยขอบนิ้วมันจะดันตัวสะบ้าให้ขยับไปขยับมาเอง
อ๋อ โอเค
แต่ทีนี้อ้าว
โอเค
นะถ้าคนที่เข่าติดมันก็กึกกักกึกกักอยู่ในมือเรานี่แหละทีนี้
ถ้าบวมไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าบวมไม่ทำ
แห้งได้โอเค
แห้งได้ทีนี้พอเราก็โยกไปสักพักหนึ่ง นะครับเราก็อาจจะเพิ่มองศาขึ้นอีกสักนิดนึงดูซิใช่ไหมครับ คราวนี้นะเราจับไปอย่างนี้นะครับ1 2
เบม
กดลงปึ๊บ ค้างเลย ปุ๊บปล่อย ขึงรอบสะบ้าสักนิดนึงแก้ตกใจ
แกเออตัวหนึ่งมันแก้ตกใจ
พอขึงรอบสะบ้าเสร็จนะครับมียาหม่องก็มาใส่ไปลดอาการปวด แต่เนี่ยจะตกใจแป๊บเดียวคนที่ถูกทำยังไม่จบนะครับเรามีท่านอนคว่ำอีกอ่ะ